หนุ่มพนาชาแนลพามาเที่ยววัดเชตวัน ตำบลหัวเวียงอำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะครับผม มาดูวัดเชตวันตรงนี้นะครับว่ามีความสวยงดสดงดงามยังไงนะครับ นี่คือซุ้มประตูเข้าสู่วัดเชตวันนะครับ เป็นวัดเก่าแก่ที่สวยสดงดงามวัดหนึ่งนะครับ นี่คือความงดงามของวัดเชตวันนะครับ ดูว่าประตูจะเปิดให้รับชมกันหรือเปล่ามาดูกันครับ นี่คือส่วนของวัดเชตวันตรงนี้นะครับ ความงดงามเป็นแบบฉบับ ศิลปะเฉพาะตัวของที่นี่เลยนะครับ ในส่วนของวัดเชตวันนะครับผม เดี๋ยวซูมให้ดูนะครับเป็นความงดงามของวัดเชตวันนะครับ นี่ประตูทางเข้าวัดนะครับ วันนี้วัดเชตวันไม่เปิดให้เล่นเข้าชมนะครับเดี๋ยวไปดูด้านหน้าจะเปิดกันหรือเปล่าดูนะครับ วัดเชตวันตรงนี้นะครับ เป็นยังไง เดี๋ยวไปดูบริเวณรอบวัดกันนะครับ ส่วนนั้นก็จะเป็นศาลาโบสถ์โบราณนะครับ ในส่วนของวัดเชตวันตรงนี้ครับ นี่ก็จะเป็นการเปิดสอน หลักสูตรพระสงฆ์ครับผม สถาบัน จิดานุภาพวัดเชตวันอันนี้ก็เป็นเจดีย์ของวัดเชตวันตรงนี้นะครับ ด้านข้างก็จะเป็นพระนอนพระไสยาสน์นะครับอันนี้คือเจดีย์ ของวัดเชตวันตรงนี้นะครับ ก็สวยสดงดงามอีกวัดหนึ่งนะครับที่เมืองลำปาง นะครับวัดนี้วัดเชตวันครับ งดงามไหมครับ วัดเชตวัน อยู่ในตัวเมืองลำปางเลยนะครับวันนี้ ดูตรงนู้นครับ ดูพระไสยาสน์หรือพระนอนที่วัดเชตวันตรงนี้นะครับ กราบพระไสยาสน์ครับ ที่วัดเชตวันตรงนี้นะครับ นี่ส่ง พระไสยาสน์ที่วัดเชตวันตรงนี้นะครับก็เป็นพระ ที่สวยสดงดงามนะครับพระไสยาสน์ที่วัดเชตวันตรงนี้นะครับ ด้านล่างนี่ก็จะเป็นรอยพระพุทธบาทนะครับ คือพระไสยาสน์ที่นอนตรงนี้นะครับ พระไสยาสน์หรือพระนอน ทางเหนือที่จังหวัดลำปางอันนี้ตาไม่หวานนะครับนี้ พระไสยาสน์พระนอนก็ ปกตินะครับ ถ้าได้รับอิทธิพลจาก ด้านพม่ามาพระไสยาสน์หรือพระนอนตาจะหวานทุกที่นะครับที่ไปสัมผัสมา ก็มาดูด้านว่า จะมีอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันนะครับด้านนี้ก็จะเป็นด้านหน้าของวัดพระเชตวันตรงนี้นะครับผมนี่คือเรามาดูด้านหน้าครับ นี่ด้านทิศตะวันออกครับด้านหน้าของวัดเชตวัน ตรงนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า เป็นยังไงนะครับนี่คือด้านหน้าของวัดเชตวัน ตรงส่วนของ จังหวัดลำปางตรงนี้นะครับ นี่คือวัดเชตวันครับ เดี๋ยวเราไปกราบมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว นะครับ วัดนี้จะไม่มีความงดงามไปแบบหนึ่งครับจะเป็นแบบไม่ค่อยจะหวานหยดย้อยเหมือนวัด ทั่วๆไปที่สร้างแบบ ไทยล้านนานะครับ นี่จะเป็นทรงตัดทรงมุมนะครับผม ไปดูบานประตูของวัดเชตวันวัดนี้นะครับ บานประตูก็เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับผมส่วนของวัดเชตวันนี่ครับนี่คือบานประตูไม้สัก นะครับ เน้นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ ลวดลายก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่คือในส่วนของวัดเชตวันอำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะครับผม วัดแห่งนี้จะอยู่ด้านหลังของจวนผู้ว่ามาด้านหลังนะครับ ทางสายเลียบแม่น้ำวังนะครับผม ใครผ่านไปผ่านมาอยากจะมาเที่ยววัดนี้ก็เรียนเชิญนะครับ วัดเชตวันเดี๋ยวไปดูพระพุทธรูปด้านในกันครับว่าเป็นยังไงนี่ก็เป็นส่วนของภายในพระอุโบสถด้านใน นะครับของวัดพระเชตุวันนะครับ จะเน้นเป็นศิลปะพระพุทธรูปแบบ สุโขทัยแล้วก็แบบเชียงแสนนะครับรูป ปางต่างๆนะครับผมนี่คือ พระพุทธรูปใน โบสถ์วัดพระเชตวันตรงนี้นะครับผม ก็สวยสดงดงามอีกวัดหนึ่งคู่เมืองลำปางเลยนะครับวัดแห่งนี้ นี่ในส่วนของท่านพระประธานครับ เป็นพระรูปปางเชียงแสนนะครับผม ก็สวยงาม ในแบบฉบับ ล้านนานะครับวัดแห่งนี้ ครับเดี๋ยวขึ้นไป ดูด้านในนะครับว่าเป็นยังไง พระพุทธรูปสวยครับวัดนี้ แบบเชียงแสนเลยครับ เน้นๆครับวัดตรงนี้ ศิลปะ ล้านนาเป็นจุดหนึ่งนะครับ เป็นแบบมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ นี่คือส่วนของวัดเชตวันตรงนี้นี่คือเสาภายในวิหารเจดีย์ตรงนี้นะครับ ที่เรามองใกล้ๆกันนะครับ เสาก็จะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของวัดแห่งนี้นะครับผม อีกส่วนของวัดเชตวันนะครับผม สวยสดงดงามวัดหนึ่งเลยนะครับวัดนี้ นี่คือวัดเชตวัน สวยมากครับท่านใน วัดเชตวันอยู่ตำบลหัวเมือง หัวเวียง อำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะครับผม ผ่านมาเที่ยวลำปางก็ลองมาแวะชมความงดงามของวัดเชตวันตรงนี้นะครับ สวยงามเลยนะครับวัดแห่งนี้ โดยเฉพาะเสาเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของวัดตรงนี้เลยนะครับ ส่วนวัดเชตวันนะครับ นี่คือความงดงามของวัดแห่งนี้นะครับ คลิปการพาเยี่ยมชมวัดเชตวันของหนุ่มพนาชาแนล ก็คงมีสาระดีๆมาฝาก FC ให้กราบไหว้ในความงามของวัดเชตวันกันเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามหนุ่มพนาชาน้อยด้วยนะครับ ต้องขอบคุณมากนะครับ สำหรับทางหลวงพ่อที่เปิดวิหารให้ผมได้ถ่ายทำในวันนี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับ